ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่ข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยในการขนส่ง ไม่ใช่ข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยในการขนส่ง คำตอบคือ ห้ามใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ห้ามใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดเป็นคำตอบ ข้อที่ 2 เมื่อตรวจสอบรถประจำวันเรียบร้อยแล้วเข้าไปนั่งในรถก่อนขับรถออกเดินทางสิ่งใดไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ สิ่งใดไม่จำเป็นต้องตรวจสอบก็คือพวงมาลัยดอกไม้ ข้อที่ 3 ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องก็คือใช้ยาเสพติดเมื่อกระตุ้นให้ตื่นตัวตลอด ที่ 4 ในการปฏิบัติหน้าที่ขับรถในรอบ 24 ชั่วโมงเนี่ย ผู้ขับขี่ต้องหยุดพักเมื่อใด ก็เมื่อขับรถ ติดต่อกันแล้ว 4 ชั่วโมง ให้หยุดพักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วจึงขับรถต่อไปได้อีก 4 ชั่วโมงนะติดต่อกันได้ ต่อมาข้อใดไม่ใช่เทคนิคในการสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่เทคนิคในการสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คำตอบก็คือ ปฏิบัติตามกฎจราจรเฉพาะเวลาที่เห็น ตำรวจจราจรเท่านั้น ปฏิบัติตามกฎจราจรเฉพาะเวลาเห็น ตำรวจจราจรเท่านั้น นี่คือไม่ใช่เทคนิคในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรก็คือห้ามเลี้ยวขวา ต่อมาก็คือผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรข้างหน้านี้เป็นป้ายเตือน ว่าเราจำเป็นต้องให้ทางแก่รถข้างหน้าเพราะว่าเราต้องขับช้าลงแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะให้ทางแก่รถด้านหน้า เป็นป้ายเตือนพร้อมที่จะให้ทางแก่รถด้านหน้า ต่อมาในกรณีขับรถโดยประมาทชนผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส อันตรายสาหัสนะผู้ขับรถต้องชดใช้ค่าสินไหมตามข้อใด ต้องชดใช้ค่าสินไหมตาม ข้อที่ 1 ค่ารักษาพยาบาลเป็นคำตอบ และก็ต่อมาในกรณีทำละเมิดให้เขาถึงตายทันที ค่าสินไหมทดแทนใดที่ผู้ละเมิดไม่ต้องชดใช้ ให้เขาถึงตายทันที ค่าสินไหมทดแทนใดที่ผู้ละเมิดไม่ต้องชดใช้ นี่คือตายทันที ก็คือค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องชดใช้ คำตอบคือค่ารักษาพยาบาล ข้อต่อมา ผู้ขับขี่รถคันกอต้องการเลี้ยวขวาและมีรถทางตรงวิ่งสวนมาจะต้องปฏิบัติอย่างไร ต้องการเลี้ยวขวามีรถทางตรงวิ่งสวนมา เราต้อง หยุดรอให้รถทางตรงสวนมาก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ ก็คือกรณีรถคันกอไก่เนี่ย ต้องการที่จะเลี้ยวขวา แล้วมีรถคันคอไข่ทางตรงวิ่งสวนมา เราก็ต้องหยุดรอให้รถทางตรงสวนมาก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ ข้อต่อมา ข้อใดไม่ใช่เทคนิคในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับรถ กับผู้โดยสารนะ ไม่ใช่เทคนิคสร้างมนุษยสัมพันธ์ก็คือจอดรถรอผู้โดยสารให้เต็มรถโดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเวลาเป็นคำตอบ ต่อมาข้อใดเป็นการให้บริการเพื่อความปลอดภัยในการขนส่ง เป็นการให้บริการเพื่อความปลอดภัยในการขนส่ง ชี้แจงประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยและการใช้ประตูฉุกเฉินเป็นคำตอบ ต่อมา ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ห่างจากรถคันหน้าเท่าใด เราต้อง เป็นระยะที่สามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัยนะเมื่อรถคันข้างหน้าเขาหยุด เป็นระยะที่สามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัยเมื่อ รถคันหน้าหยุด ข้อต่อมาบริเวณทางร่วมทางแยกมีเครื่องหมายห้ามกลับรถแต่เจ้าพนักงานจราจรอนุญาตให้กลับรถได้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ให้กลับรถได้ตามคำสั่งของเจ้าพนักงานจราจร ในเขตเมืองเขตกรุงเทพเขตเทศบาลรถส่วนบุคคลเนี่ยรถยนต์ ความเร็วไม่เกิน 80 นะในเมือง ก็ต่อมาใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถตามกฎหมายขนส่งมีอายุกี่ปีก็คือ3ปีนับแต่วันออกใบอนุญาต ข้อต่อมา การตรวจสอบความตึงหย่อนของสายพานเครื่องยนต์เบื้องต้นควรตรวจสอบอย่างไร ใช้นิ้วมือกดสายพานเครื่องยนต์ ข้อต่อมากรณีผู้ขับขี่รถโดยประมาทไปชนบุคคลอื่นใด จนถึงแก่ความตายนอกจากผู้ขับขี่จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในทางแพ่งแล้ว ผู้ขับขี่ต้อง รับโทษทางอาญาในข้อใด นอกจากชดใช้แล้วก็ต้องจำคุกไม่เกิน10 ปี กรณีใบอนุญาตขับรถสูญหายหรือชำรุดในสาระสำคัญต้องดำเนินการตามข้อใด ต้องขอรับใบแทนใบอนุญาตขับรถเป็นคำตอบ ข้อต่อมาข้อใดต่อไปนี้คือประโยชน์สูงสุดของการใช้เกียร์ต่ำในขณะลงทางลาดชัน ก็เพื่อเป็นการหน่วงความเร็วของรถ คำตอบคือเพื่อเป็นการหน่วงความเร็วของรถ ต่อมาข้อใดเป็นขั้นตอนก่อนตรวจเช็คและเติม ระดับน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ที่ถูกต้อง ขั้นตอนก็คือจอดรถพื้นราบเช็คน้ำมันขณะยังไม่ติดเครื่องหรือเครื่องดับ อย่างน้อยสัก10 นาทีนะ เป็นคำตอบ ข้อต่อมาข้อใดคือสิ่งควรปฏิบัติขณะขับรถ ควรปฏิบัติขณะขับรถ ต้องตั้งสติและคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นคำตอบ ต่อมาข้อ ผู้ขับรถสามารถดำเนินการตามข้อใดได้ ผู้ขับรถสามารถดำเนินการตามข้อใดได้ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ใช้ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่4แทน ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่2เป็นคำตอบข้อนี้ถูกต้องนะ4แทน2ได้นะ ต่อไปบุคคลใดในข้อต่อไปนี้สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลได้ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลคำตอบคือนายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการ ข้อต่อมาเมื่อท่านขับรถตามหลังรถบรรทุกโดยเว้นระยะห่างไว้แล้วแต่มีรถยนต์เข้ามาแทรกระหว่างนั้นเราควรปฏิบัติอย่างไร เราก็ต้องเว้นระยะห่างออกไปอีก ข้อต่อไปข้อบกพร่องใดที่เป็นสาเหตุทำให้หน้ายางของรถสึกหรอ ข้อบกพร่องใดที่เป็นสาเหตุทำให้หน้ายางของรถสึกหรอก็คือระบบเบรกบกพร่องเป็นคำตอบ ต่อมา เมื่อต้องการเลี้ยวขวาจากทางหลักเข้าสู่ทางรอง ควรปฏิบัติอย่างไรก่อนทำการเลี้ยว จากทางหลักต้องการเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางรองก่อนเลี้ยวเราก็ต้อง เป็นการตรวจดูว่ามีรถที่กำลังจะแซงหรือไม่นะก่อนที่เราจะเลี้ยวจากทางหลักเข้าสู่ทางรองเราก็ต้องตรวจดูว่ามีรถที่กำลังจะแซงหรือไม่เป็นคำตอบ ต่อมาผู้เยาว์หมายถึง ผู้เยาว์หมายถึง บุคคลที่ไม่บรรลุนิติภาวะ บุคคลที่ไม่บรรลุนิติภาวะเป็นคำตอบ ข้อใดต่อไปนี้ควรปฏิบัติขณะขับรถ ก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นคำตอบ ต่อไปเมื่อท่านต้องการเลี้ยวขวาบนถนน ที่มีรถวิ่งสวนทางมีเกาะกลางถนนนั่นแหละ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องต้องการที่จะเลี้ยวขวาบนถนนที่มีรถวิ่งสวนทาง ซึ่งมีเกาะกลางถนน ข้อที่ถูกต้องก็คือหยุดรถโดยให้ส่วนหน้าของรถเนี่ยต้องไม่ล้ำเข้าไปในช่องทางเดินรถที่สวนทางกัน ต่อมารถที่นำมาใช้ในการขนส่งข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง ก็คือไม่ผ่านการตรวจสภาพ คนไร้ความสามารถหมายถึง คนไร้ความสามารถหมายถึง คนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถเป็นคำตอบ ต่อมาเหตุใดจึงไม่ควรเติมน้ำในถังพักน้ำให้เต็มเพราะว่า สำรองเนื้อที่การขยายตัวของน้ำเมื่อเกิดความร้อน การขับรถเข้าโค้งที่ถูกต้องตามหลักการขับรถที่ดี เพื่อป้องกันไม่ให้ รถพลิกคว่ำเนี่ยเราควรปฏิบัติอย่างไร ไม่ให้รถพลิกคว่ำก็ต้องเข้าช้าออกเร็วแล้วก็ใช้ความเร็วให้มันเหมาะด้วย การขับรถ ผู้ขับรถที่ดื่มสุราเมื่อวัดระดับแอลกอฮอล์ในลมหายใจต้องไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เป็นคำตอบไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ต่อมายางที่หมดอายุจะมีลักษณะอย่างไร จะมีรอย แตกร้าวตามแนวขอบยางเป็นคำตอบ ข้อใดไม่ถูกต้อง ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับรถ เป็นคำตอบ ต่อไปเมื่อต้องการแซงรถบรรทุกที่วิ่งช้าบนถนนที่มีการจราจรหนาแน่น ควรปฏิบัติอย่างไร ควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อต้องการแซงรถบรรทุกที่วิ่งช้าบนถนนที่มีการจราจรหนาแน่น เราก็ต้องเว้นระยะให้ห่างจากรถบรรทุกเพื่อที่จะสามารถเห็นด้านหน้าว่าสามารถแซงได้ เว้นระยะห่างจากรถบรรทุก ก็ต่อมา หากท่านกำลังขับรถตามหลังรถขนาดใหญ่ที่กำลังเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายแต่ตัวรถค่อยๆเคลื่อนไปทางขวา ท่านควรปฏิบัติอย่างไร ขับตามหลังรถขนาดใหญ่ เปิดไฟซ้ายแต่ตัวรถของเขาชิดไปด้านขวา เราก็ต้องรักษาระยะห่างในระยะปลอดภัยเป็นคำตอบ รักษาระยะห่าง ในระยะปลอดภัย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขี่ต้องขับในช่องจราจร ห้ามแซง ห้ามขับรถผ่านหรือข้ามเส้น ก็คือเส้นทึบตรงนี้ ห้ามผ่าน ห้ามแซงหรือข้ามเส้นโดยเด็ดขาด เป็นเครื่องหมายบนพื้นทาง ต่อมาการกระทำละเมิดต้องประกอบด้วย อะไรบ้าง การกระทำละเมิดต้องประกอบด้วย การกระทำละเมิดก็ต้องประกอบไปด้วย การกระทำนั้นผิดกฎหมายและผู้อื่นเสียหาย หนึ่งละ เป็นการกระทำต่อผู้อื่นละแล้วก็เป็นการกระทำโดยจงใจหรือประมาท แสดงว่าทั้ง3ข้อนี้รวมกัน เป็นคำตอบก็คือการกระทำทุกข้อประกอบกัน เป็นคำตอบ ทั้ง3อย่างเลย คำตอบคือการกระทำทุกข้อประกอบกัน การกระทำนั้นผิดกฎหมายและผู้อื่นเสียหายเป็นการกระทำต่อผู้อื่น เป็นการกระทำโดยจงใจหรือประมาทก็ถือว่าเป็นการละเมิด ทั้ง3ข้อรวมกันเป็นคำตอบ ต่อไปคนเสมือนไร้ความสามารถหมายถึง คนเสมือนไร้ความสามารถหมายถึง คนที่ ไม่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตนเอง คนที่ไม่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตนเอง เป็นคำตอบ ต่อมาเมื่อขับรถในถนนนี้ ควรเตรียมพร้อมและปฏิบัติอย่างไร ข้างหน้ามีรถคันใหญ่กำลังออกมาเราต้องลดความเร็วและก็ให้ทางแก่รถบรรทุก ข้อต่อมาการหมุนพวงมาลัยรถขณะจอดอยู่กับที่จะทำให้ดอกยางสึกเร็วกว่าปกตินะ ต่อมาใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวมีอายุกี่ปี ใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวมีอายุ คำตอบคือ2ปี เป็นคำตอบ ชนิดชั่วคราวนะ มีอายุ2ปี ข้อต่อมาเมื่อระดับน้ำในแบตเตอรี่อยู่ระดับต่ำควรเติมด้วย น้ำกลั่นเป็นคำตอบ เติมด้วยน้ำกลั่น แบตเตอรี่ ข้อต่อมายาบ้ามีโทษแบบเฉียบพลันและระยะยาวหากเสพเป็นเวลานาน ผู้เสพจะมีอาการอย่างไร มีอาการเพ้อคลั่งประสาทหลอนนะอยากฆ่าตัวเองและผู้อื่นเป็นคำตอบนะ ข้อใด ที่เป็นคำตอบของข้อนี้ก็คือใครที่ได้รับข้อยกเว้นให้เดินทางโดยไม่คาดเข็มขัด ก็คือ คนที่ได้รับข้อยกเว้นเนื่องจากเหตุผล ทางการแพทย์ คนที่ได้รับข้อยกเว้นเนื่องมาจากเหตุผลทางการแพทย์เป็นคำตอบสำหรับผู้ที่ได้รับยกเว้น ไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ข้อต่อไปหากท่านจอดรถชิดขอบทางด้านซ้ายอยู่และต้องการที่จะเคลื่อนตัวออกท่านควรปฏิบัติอย่างไร ชิดขอบทางด้านซ้ายเราต้องการเคลื่อนออก เราก็ต้อง มองกระจกข้างด้านขวาแล้วก็กระจกมองหลังเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนนะฮะแล้วก็ออกรถเมื่อปลอดภัย มองก่อนแล้วก็ออกได้เมื่อปลอดภัย ข้อต่อมาข้อใดไม่ใช่การดูแลและ ดูแลสุขภาพ ของผู้ขับรถเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ใช่นะก็คือดื่มเครื่องดื่มที่มีสารเสพติดเป็นประจำ ข้อต่อมา เมื่อผู้โดยสารเป็นเด็กอายุ5 ขวบที่มีความสูงน้อยกว่า 1.35 เมตร หากไม่มีที่นั่งสำหรับเด็กควรให้เด็กนั่งอย่างไร เด็กอายุ5 ขวบที่มีความสูงน้อยกว่า 1.3 เราก็ต้องให้เด็กนั่งที่นั่งปกติ และคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้ใหญ่ นั่งในที่นั่งปกตินะ แล้วก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้ใหญ่ ข้อต่อมาเมื่อพบสิ่งอันตรายข้างหน้า ควรมองกระจกรถเพราะเหตุใด มองกระจกรถ เพราะว่า เพื่อประเมินว่าสิ่งที่กำลังจะปฏิบัติส่งผลต่อรถที่ขับตามหลังมาอย่างไรนี่คือมองกระจกรถ เพื่อประเมินว่าสิ่งที่กำลังจะปฏิบัติส่งผลต่อรถที่ขับตามหลังอย่างไรเป็นคำตอบ ต่อมาการขับรถโดยประมาทหมายถึง ข้อใด การขับรถโดยประมาทก็คือ นายเหลี่ยมขับรถที่มีห้ามล้อชำรุดจนเป็นเหตุให้ชนคนตาย นะก็คือเป็นการประมาท ขับรถที่มีห้ามล้อชำรุดจนเป็นเหตุให้ชนคนตาย ต่อมาบริเวณใดจอดรถได้ บริเวณที่จอดได้บริเวณที่มีช่องจอดรถ ช่องจอดรถจอดรถได้ เครื่องหมายนี้เราต้องปฏิบัติอย่างไร ก็คือขับช้าสามารถกลับรถได้เมื่อปลอดภัยขับช้าลง
ใหม่ กลูซาน่าพลัส กลิ่นธัญพืชผสมใยอาหารจากข้าวโอ๊ต
ต่อมา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อล้อรถอยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุล เมื่อล้อรถอยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุล ก็คือพวงมาลัยจะเกิดอาการสั่น พวงมาลัยจะเกิดการสั่นเป็นคำตอบ ต่อมาเมื่อขับรถเข้าใกล้บริเวณทางข้ามแต่ไม่มีคนข้ามทางข้ามนั้น ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร แต่ไม่มีคนข้ามทางข้าม ตรงบริเวณทางข้ามเราขับมาเราก็ต้อง ขับรถให้ช้าลงนั่นแหละแล้วก็เพิ่มความระมัดระวัง ข้อต่อมาขณะที่ขับรถฝากระโปรงหน้ารถเปิดเราก็ต้อง ลดความเร็วลงจอดข้างทางปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ข้อต่อมา นายกนกขับรถด้วยความเร็วชนรถยนต์ของนายขมับ ได้รับความเสียหายกรณีดังกล่าวนายขมับจะต้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งใน กำหนดเวลาใด ขับรถด้วยความเร็วชนรถของอีกคนหนึ่ง กรณีดังกล่าวต้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ใน เวลากำหนด คำตอบคือ1ปีนับแต่วันที่ผู้เสียหายรู้ถึงละเมิด และรู้ตัวผู้จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน1ปีนับแต่วันผู้เสียหายรู้ถึงละเมิด และรู้ตัวผู้จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีที่ เรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ภายในกำหนดเวลาใด ต่อมากรณีตามข้อใดที่ผู้ขับรถไม่ต้องรับผิดทางอาญา กรณีตามข้อใดที่ผู้ขับรถไม่ต้องรับผิดทางอาญา คำตอบคือ ขับรถเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดเป็นคำตอบนะ ขับรถ เกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดเป็นคำตอบ